สวัสดีครับ สาระกฎหมายบายทนายสันติวันนี้นะครับ ก็มาพบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายไปสักพักหนึ่งนะครับ เนื่องจากภารกิจ เยอะนะครับ ภารกิจเยอะแล้วก็ สถานการณ์โควิดนะครับ ก็ต้องมาจัดระบบระเบียบเกี่ยวกับคดีนะครับ การพิจารณาคดีออนไลน์มีทั้งที่ยื่นฟ้องไปแล้วนะครับ ก็ต้องใช้ระบบ พิจารณาคดีอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต้องเตรียมความพร้อมกันสักนิดหนึ่ง วันนี้ก็ พิจารณาคดีเสร็จก็จะมาตอบข้อซักถามนะครับ ก็มีพี่ๆจาก พัทยานะครับที่ดูคลิป YouTube ของทนายไปเกี่ยวกับหนี้บัตรเครดิต นะครับ แล้วก็เกิดข้อสงสัยก็เลยโทรมาสอบถาม แล้วก็ อยากให้ทนายทำคลิปเกี่ยวกับการนับอายุความนะครับ อีกสักรอบหนึ่ง ว่า นับอายุความแบบไหนยังไงบ้าง แล้วก็ ทำไมเจ้าหนี้ อื่นถึงมาฟ้องคดีเราได้ เขาใช้สิทธิอะไรในการฟ้องคดีลูกหนี้นะครับ เพราะว่าไม่เคยไปเป็นหนี้ของบริษัทนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ทนายก็จะมาตอบข้อซักถามนะครับ โดยสังเขปนะครับ โดยสังเขป ก็ช่วงนี้โควิดก็ระมัดระวังตัวเองนะครับ ทุกท่านก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับ ก่อนที่จะรับฟังก็ทนายขอให้ทุกท่านนะครับ รบกวน กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทนายนะครับ ในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ เป็นแรงจูงใจแรงผลักดันนะครับ เป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เมื่อมีคนกดติดตามคนกดคอมเมนต์มาทนายก็มีกำลังใจนะครับ มีกำลังใจนะครับ ก็จะเข้าสู่ของ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องการนับอายุความนะครับสำหรับหนี้บัตรเครดิต เดี๋ยวทนายจะเจาะประเด็นเรื่องหนี้บัตรเครดิตนะครับ สำหรับหนี้บัตรเครดิตก็จะ เป็นหนี้ที่ปัจจุบันเนี่ยจะมีการฟ้องคดีเยอะนะครับ มีการฟ้องคดีเยอะก็มีประสบปัญหามากนะครับ ตอนนี้ทนายก็ มีผู้สอบถามมาอย่างมากมายนะครับ เนื่องจากทำคลิปไปแล้วก็มีประเด็นการสอบถามทั้งคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ แล้วก็โทรมาสอบถามทาง LINE ทาง Messenger ก็ยินดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ เป็นการช่วยเหลือกันเบื้องต้นนะครับ ทุกคนเมื่อถูกฟ้องคดีเป็นทุกข์หมดครับ เป็นทุกข์หมด ทนายเข้าใจ ก็อะไรที่พอช่วยได้นะครับ ให้คำปรึกษาไปก็ว่าไป ส่วนจะ พิจารณาคดีแบบไหน จะดำเนินการต่อไปยังไงก็ขึ้นอยู่กับสิทธิของแต่ละท่านนะครับ ทนายก็ไม่ก้าวล่วงนะครับ สำหรับหนี้บัตรเครดิตนะครับหนี้บัตรเครดิตก็เป็นหนี้เกี่ยวกับเงิน การใช้เงินการ ไปขอสินเชื่อนะครับ มันก็มีอยู่เป็นประมาณ 3 ประเภทนะครับหนี้บัตรเครดิตอายุความก็ 2 ปีนะครับ บัตรกดเงินสดอายุความก็ 10 ปีนะครับ สินเชื่อส่วนบุคคลที่มีการผ่อนทุนคืนเป็นงวดๆนะครับ ก็จะมีอายุความ 5 ปีตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ สำหรับอายุความก็คือเป็นสิทธิเรียกร้องเป็นสิทธิของเจ้าหนี้ที่จะใช้สิทธิเรียกร้องได้ภายในอายุความนะครับหากเจ้าหนี้ละเลยไม่ใช้สิทธิภายในอายุความ กฎหมายเขาเปิดช่องว่าลูกหนี้มีสิทธิที่จะปฏิเสธการชำระหนี้ได้นะครับปฏิเสธได้นะครับแต่ยังเป็นหนี้อยู่แต่เมื่อคุณฟ้องคดีเกินอายุความ ที่กฎหมายกำหนดนะครับคดีขาดอายุความลูกหนี้สามารถปฏิเสธหนี้ดังกล่าวได้โดยไม่ต้องชำระหนี้นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่เป็นหนี้นะครับเป็นหนี้อยู่แต่เมื่อถูกฟ้องคดี ก็ปฏิเสธไม่ชำระหนี้ได้นะครับถ้าคดีขาดอายุความ คำว่าอายุความเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับ สำหรับอายุความนะครับ ก็จะมีการนับอายุความคล้ายๆกันนะครับสำหรับ หนี้บัตรเครดิตหนี้กดบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็คำว่าอายุความก็จะเริ่มนับตั้งแต่เมื่อเจ้าหนี้สามารถที่จะบังคับสิทธิเรียกร้องได้นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าอย่างเช่นว่ากำหนดชำระวันที่5นะครับวันที่5ของเดือนนี้นะครับวันที่5เดือนนี้ เมื่อพ้นกำหนดคุณไม่ชำระหนี้นะครับอายุความก็เริ่มนับวันถัดไปนะครับคือเจ้าหนี้สามารถเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ เขาเรียกว่าอายุความก็เริ่มนับตั้งแต่วันนั้นนะครับ เริ่มนับเสร็จปุ๊บอายุความของบัตรเครดิตก็คือ2ปีถ้า วันชำระหนี้ครั้งสุดท้ายคุณชำระหนี้ ปุ๊บนะครับอายุความก็สะดุดหยุดลงก็เริ่มนับใหม่นะครับนับใหม่ภายในอายุความไปเรื่อยไปเรื่อย คือถ้าเหมือนอายุความมันเดินไปนะครับจะครบ2ปีแล้วคุณก็ไปชำระหนี้บางส่วนชำระดอกเบี้ยชำระ ต้นเงินบ้างเล็กน้อยนะครับ มันก็จะทำให้อายุความสะดุดหยุดลง สะดุดหยุดลงปุ๊บนะครับอายุความก็เริ่มนับใหม่นับ1ใหม่นะครับ นับ1ใหม่ไปเรื่อยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าคดีขาดอายุความแล้วคุณไปชำระหนี้นะครับไปชำระหนี้ อายุความก็ไม่สะดุดหยุดลงนะครับแต่เป็นการชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้เจ้าหนี้มีสิทธิ์รับได้นะครับแต่คุณไม่สามารถที่จะไปฟ้องเรียกเงินดังกล่าวคืนได้นะครับก็เป็นการชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับทีนี้ ปัจจุบันนะครับก็จะมีการฟ้องคดีของเจ้าหนี้ ทุกท่านก็น่าจะทราบบางคนโดนหมายศาลปรากฏว่าเอ้ยทำไมเจ้าหนี้ไม่ใช่ เจ้าหนี้เราที่เราไปเคยไปขอสินเชื่อบัตรเครดิตนะครับตรงนี้ทนายจะอธิบายว่า เจ้าหนี้บัตรเครดิตปัจจุบันจะมีการโอนสิทธิเรียกร้องให้กับเจ้าหนี้รายใหม่นะครับเจ้าหนี้รายใหม่ เจ้าหนี้รายใหม่ก็คือมีการไปซื้อหนี้ดังกล่าวมาส่วนมากจะเป็นพวกหนี้เสียคำว่าหนี้เสียคืออะไรหนี้เสียคือหนี้ที่มันขาดอายุความหนี้ที่เอกสารไม่ครบถ้วนนะครับ หนี้ที่ ยังไงอ่ะไม่มีลายเซ็นไม่มีอะไรต่างๆนะครับ ของลูกหนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นหนี้เสีย คือหนี้เสียคือหนี้ที่ มันยากต่อการทวงถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับแล้วก็ตัว บริษัทต่างๆเขาก็ประมูลซื้อหนี้มาเพื่อจะมาติดตามทวงถามเอาหนี้ดังกล่าวนะครับเป็นการซื้อถูกๆนะครับ ไปถามพวกเพื่อนฝูงมาถามว่าคุ้มไหม ตอบได้เลยว่าคุ้มมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาทวงบางรายก็ใช้หนี้ ไม่ต้องฟ้องคดีครับทวงไปก่อน ติดหนี้เขาจริงเขาก็ใช้หนี้มานะครับบางคนก็กลัวก็ใช้หนี้กันไปนะครับ ก็ใช้หนี้ตามกฎหมายแต่ทีนี้บางเคสนะครับมีการฟ้องคดีเข้ามาต่อศาลนะครับมีคนถามว่าเอ๊ะ พอคดีขาดอายุความแล้วเนี่ยทำไมเขาฟ้องคดีได้อายุความนับตอนไหนนะครับ การฟ้องคดีของเจ้าหนี้ในคดีแพ่งนะครับถึงแม้คดีจะขาดอายุความนะครับก็สามารถฟ้องคดีได้นะครับไม่ตัดสิทธิ์โจทก์นะครับแต่ว่า ลูกหนี้ ที่ถูกฟ้องคดีเป็นจำเลยนะครับต้องใช้สิทธิ์ ในการยื่นคำให้การต่อสู้คดีถึงจะเป็นประเด็นเรื่องการโต้แย้งสิทธิ์ของเราได้ถ้าสมมติถูกฟ้องคดีเรานิ่งเฉยเราไม่ไปศาลไม่ยื่นคำให้การสู้คดี เรื่องอายุความศาลก็จะพิพากษาคดี ในยอดหนี้ดังกล่าวให้เราต้องเป็นหนี้ชำระหนี้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะครับ เมื่อได้รับหมายศาลทุกท่านก็ควรที่จะ1ตรวจดูสำนวนนะครับอ่านดูสำนวนว่าเฮ้ยมันตรงตามที่เราไปกู้หนี้หรือเปล่า เราชำระหนี้เขาไปกี่บาทแล้วชำระหนี้ตอนไหนนะครับคดีขาดอายุความหรือไม่ ถ้าหากเราประสงค์จะใช้หนี้เขาคืนก็ติดต่อโจทก์ติดต่อทางศาลนะครับก็ ประนีประนอมกันไป ถ้าไม่มีก็ มีช่องทางหนึ่งนะครับก็คือว่าหากเห็นว่าคดีขาดอายุความก็เป็นสิทธิ์ของจำเลยนะครับสามารถที่จะ โต้แย้งสิทธิ์โดยยื่นคำให้การเรื่องประเด็นเกี่ยวกับคดีขาดอายุความได้นะครับ แต่เป็นหนี้เหมือนเดิม แต่อาจจะไม่ต้องชำระหนี้นะครับ คือทนายไม่แนะนำว่าให้โกง หรือไม่ชำระหนี้แต่เป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะครับก็เลือกใช้เอา2วิธีประนีประนอมผ่อนชำระกันไปหรือจะใช้สิทธิ์ในการยื่นคำให้การตามกฎหมายนะครับ ทีนี้คำว่าการนับอายุความของเจ้าหนี้รายใหม่จะนับตอนไหนนะครับ การโอนสิทธิเรียกร้องนะครับของเจ้าหนี้นะครับ ของเจ้าหนี้ระหว่างเจ้าหนี้กันนะครับการโอนสิทธิเรียกร้องดังกล่าวนะครับเจ้าหนี้รายใหม่จะต้องรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่ของเจ้าหนี้รายเก่าด้วยนะครับ เหมือนถ้าคดีขาดอายุความก็ต้องเริ่มนับตั้งแต่เจ้าหนี้รายเก่ามาจนถึงเจ้าหนี้รายใหม่ อายุความไม่สะดุดลงในตอนที่เขารับซื้อหนี้มานะครับต้องเข้าใจนะครับและอายุความก็ไม่ได้สะดุดลงตอนที่เขามีหนังสือแจ้งเตือน กับเรานะครับต้องเข้าใจ คำว่าสะดุดหยุดลงคือต้องมีการชำระหนี้บางส่วน ภายในอายุความ ของหนี้ดังกล่าวก่อนนะครับถึงจะสะดุดหยุดลงแต่ถ้าคดีขาดอายุความแล้วคุณไปชำระหนี้เขาเรียกว่า เป็นการชำระหนี้ ให้กับเจ้าหนี้นะครับตามอำเภอใจไป เจ้าหนี้ก็สามารถรับได้นะครับไม่เป็นไรเหมือนถ้าเขาฟ้องคดีมาแล้วก็จ่ายหนี้เข้าไปก็จบไป ถามว่าอายุความจะสะดุดหยุดลงไหมเมื่อมีการโอนสิทธิ์ไปให้กับเจ้าหนี้รายใหม่ไม่สะดุดหยุดลงนะครับหนี้ก็ยังคงนับต่อ กันมาเรื่อยๆจนถึงเจ้าหนี้รายใหม่นะครับอันนี้ทำความเข้าใจกันชัดเจนนะครับ ก็ ถ้าโดนหมายศาลนะครับอันดับแรกเลยนะครับแนะนำกันอีกทีหนึ่ง อ่านดูนะครับอ่านดูสำนวนให้เข้าใจดูวันนัดศาลนะครับศาลที่ไหนดูคำฟ้องโจทก์ว่า ใครเป็นโจทก์เราเป็นจำเลยไหมฟ้องที่ไหนถูกต้องไหมนะครับฟ้องที่ภูมิลำเนาของจำเลยไหมตามทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ศาลที่ไหนนัดวันไหนนะครับดูให้ดีแล้วก็อ่านดูสำนวนว่าเราเป็นหนี้เขาเมื่อไหร่นะครับเป็นหนี้เมื่อไหร่มีการชำระหนี้เมื่อไหร่นะครับ กี่ปีกี่ปีมาแล้วนะครับ ต้องดูประเด็นนี้ให้ดีพอดูเสร็จปุ๊บก็ ลองปรึกษาทนายความที่ท่านไว้ใจนะครับที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็จะได้คำตอบจากทนายแต่ละท่านนะครับเป็นแนวทางให้ท่านไปนะครับ เป็นหนี้ต้องชำระแต่หากว่าโจทก์ใช้หนี้ ที่ ใช้สิทธิ์ถ้าหากโจทก์ใช้สิทธิ์เกินที่กฎหมายกำหนดนะครับก็คือคดีอาจจะขาดอายุความและโจทก์ฟ้องคดีก็จำเลยสามารถปฏิเสธการชำระหนี้ได้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับเป็นความรู้เล็กน้อยตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับต่อสู้กับ การใช้ชีวิตที่มันโหดร้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดโควิดอย่างหนักแล้วก็งานที่มัน อาจจะถูกบีบให้ออกหลายท่านก็มีปัญหาโทรปรึกษาหลายรายนะครับก็ ขอให้ท่านโชคดีนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทนายด้วยนะครับสวัสดีครับ